ดีซี่สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันพุธที่ 13 สิงหา 2568 เบิ่งลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนออก 683 เลขล่างออก 66 เด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ เป็นยังไงเนาะพี่น้องเฮา โชคหมานกับอาจารย์ไก่บ่เนาะคือมิดอิมซิมเนี่ยพ่อป่านปิงเขาทำเขาลืบแท้ เขาหางวดติดล่ะ ของอาจารย์ไก่เขาตรงๆพร้อมเขาหางวดติดล่ะแต่เป็นตัวร่อง เพิ่นไปเน้น82เข้าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งกับเขา8นี่ เข้าหางวดติดล่ะ นี่ 83ตรงๆได้เห็นบ่ เลขเข้าหางวดติดล่ะเห็นแต่มิดอิมซิมอยู่เนาะพี่น้อง พี่น้องเฮาก็จักได้บ่ได้กันเนาะ บ่มีคอมเมนต์ใต้คลิปมาจักคน เนาะบ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีเงินเดือนผู้เฒ่ากินอยู่ดอกแม่นเข้าหางวด10งวดก็บ่เป็นหยัง เนาะพี่น้อง เข้าหางวดติดๆล่ะ เอา เพิ่นก็ให้มาคือเก่าล่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องมาเบิ่งกัน FC เขามาใหม่ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ วันว่าแม่นหลังหวยออกเด้ ลาวพัฒนา วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง5โอ้5กับ6เพิ่นเน้น6เด้อพี่น้องเด้อ มันมาตัวร่องซะ เมืองหนึ่งก็มาตัวร่อง62 64ข้าม63 63 68 69 52 54 58 59ส่วนเลข3ตัว 8 6 2 4 6 3 สองคู่คือเก่าพี่น้อง บางงวดก็ 3 บางงวดก็ 2 เลขสามตัว ส่วนตัวเน้นงวดนี้เพิ่นเน้นติด 6 หมดเด้อพี่น้องเด้อ 62 63 ตัวเน้นของเพิ่น วันพุธที่ 13 สิงหา 2568 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 เน้น 6 รอง 5 62 64 63 68 69 52 54 58 59 ส่วนเลขสามตัวนี่ 862 463 เพิ่นเน้นที่ 62 63 นะพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองเฮาก็อย่าลืมอย่าป๋าอย่าถิ่มนะ งวดมื้อนึงบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้ เห็นว่าเข้าตัวรอง เห็นบ่นี่ 83 เป็นตัวรองเด้ เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาคอยเข้าคอยเดินต่อเด้อ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม โชคหมานกัน เฮงๆ รวยๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม